แห่ชื่นชมหนุ่มกะลาควักเงินช่วยเหลือคนเก็บขยะกำลังจะโดนไล่ออกจากบ้านเช่า เรียกว่าเป็นคลิปวิดีโอที่ทำให้หลายคนใจฟูสุดๆสำหรับโมเมนต์ที่นักร้องซอฟต์ร็อกหนุ่มกะลาแสดงความมีน้ำใจกับแม่ลูกคนเก็บขยะที่กำลังเดินเก็บขยะบริเวณร้านสะดวกซื้อหนุ่มแวะซื้อของด้วยการให้ช่วยเหลือเงินจำนวนหนึ่งหลังทราบว่าทั้งคู่กำลังจะโดนไล่ออกจากบ้านเช่าเนื่องจากติดค้างค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟ2เดือนโดยหนุ่มกะลาได้โพสต์คลิปวิดีโอเผยให้เห็นโมเมนต์ที่เจ้าตัวแสดงความมีน้ำใจช่วยเหลือแม่ลูกคนที่กำลังตกทุกข์ได้ยากคู่หนึ่งผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมข้อความระบุว่าเรื่องมีอยู่ว่าเจอแม่ลูกเก็บขยะอยู่หน้าเซเว่นมีโอกาสได้พูดคุยถึงเรื่องราวคือกำลังจะโดนไล่ออกจากบ้านเช่าที่ติดค่าเช่าอยู่2เดือนติดค่าน้ำค่าไฟสามีทำงานหนักจนป่วยลูก3ขวบเด็กต้องนอนดึกเพราะว่าคอยแม่ไปเก็บของเก่าก็เลยมีโอกาสได้ช่วยเหลือนิดหน่อยครับเป็นกำลังใจให้ผ่านไปได้นะครับซึ่งก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันอย่างต่อเนื่อง